ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ป้ายแดงแม็กยี่สิบสองลบสี่สี่ยางสามห้าคุณไม่ต้องยก
เลี้ยวไม่ติดไม่ต้องยกด้วยเลี้ยวไม่ติดด้วย
อ่าไม่ต้องยกแล้วไม่ติดถ้าเราทำรถเนี่ยเราทำด้วยความสุขเนาะเราก็มีความสุขถ้าเราทำรถแบบไม่ได้ใส่ใจอะเนาะ
อ่า
มันก็ได้แค่รถอะ
สวัสดีครับผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ชลบุรีบ้านบึงกันครับต้องบอกเลยว่าสำหรับวันนี้ครับเราจะมาเจาะเจ้าคันนี้ให้เพื่อนๆชมกันนะครับต้องบอกเลยว่าหน้าตาเขาดูหล่อเหลาเอาการมากๆนะครับเมื่อสองคลิปที่ผ่านมานะครับเราไปถ่ายเจ้ารีโวมาแล้วนะครับที่เป็นตัวขยายนะตัวนั้นเนี่ยก็ดูเทพมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวขยายนะครับโดยที่ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมทั้งหมดสำหรับผลงานคันนี้นะครับเป็นของพี่เดอะดำนะครับถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มฟอร์ดนะครับหรือว่าหลายๆคนที่ติดตามงาน custom อยู่เนี่ยต้องน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอพี่เดอะดำกันเลยดีกว่าไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวกันอีกทีครับพี่
ผมเดอะดำทะเลนะครับอยู่บ้านบึงชลบุรีเนาะชอบรถฟอร์ด
อ่า
อ่าก็สาย custom ประมาณนี้
สาย custom นะครับ
ครับแต่ว่าชอบแบบเป็นแนว full size นะครับ
คือแบบต้องขยายขยาย
ใช่ใช่ต้องแนวใหญ่ๆเทียบเท่าอเมริกาฮะ
ครับ คันนี้เท่าที่เห็นมาคือแบบว่าเหมือนรถจริง
ใช่ใช่
สเกลนี่เราทำตามสเกลจริงๆของรถเลยป่ะพี่
อ่าตัวเนี้ยจะหดจากรถเมืองนอกเนี่ยนิดหน่อยอ่าน่าจะประมาณสักหกเซนตัวนี้ว่ากันว่าเทียบเท่างานอเมริกาเลย
ครับ ครับ
พวกไฟพวกกระจังหน้าพวกนี้เป็นงานแท้อเมริกาทั้งหมด
อ๋อ
มันก็เลยเท่างานอเมริกาอย่างกันชนนี้ก็แท้อยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็มา custom ใหม่ตัวกระจังตัวนี้เป็นงานแท้อเมริกาปีสองพันยี่สิบ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ แพงมากไฟตัวนี้ก็เป็นไฟวีแลน
อ๋อมันจะมีวีแลนมีอเมริกา
ใช่ใช่
อ๋อมีตัวแยกกัน
ครับแต่ถ้าอเมริกาเราซื้อไม่ไหวเนาะแพงมาก
อ่าอย่างอันนี้อยู่คู่ประมาณเท่าไหร่พี่
คู่หนึ่งมีสองหมื่นกว่าครับ
ตัวนี้คู่หนึ่งสองหมื่นกว่าตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
daylight ใช่ไหมพี่
เป็น daylight หมดเลยครับแล้วรถของเราเนี่ยคือแยกชิ้นทั้งหมดนะฮะ เนี่ยคืองานเราจะเป็นงานแยกชิ้นหมด
คือกันชนชิ้นหนึ่ง
ครับใช่
อ่าตัวกระจังหน้า
ชิ้นหนึ่ง
ฝากระโปรงแก้มทุกอย่างคือแยกออกจากกันเลย
ครับแยกชิ้นหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็น
อ๋อ
part ที่ติดกันนะครับฝากระโปรงตัวนี้ก็เป็นฝาแท้ที่เราแกะแบบมาจากอเมริกา
ก็คือปกติเขาก็จะเป็นทรงนี้เหมือนกัน
จริงๆแล้วรถตัวนี้มันไม่มีหน้าแบบนี้ฮะเราได้เอาหน้าปี สองพันยี่สิบ
ครับ
มาใส่กับฝากระโปรงปี สองพันสิบห้าอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นการแบบว่า mix and match กันด้วย
ครับครับใช่ใช่อย่างกระจังเนี่ยเราชอบตัวนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าฝากระโปรงเรามาชอบตัวนี้อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อ่า
เราก็พยายามเอางานเข้ามาหากันเนี่ยเพื่อที่จะได้ความสุขที่เราต้องการนะว่าประมาณนั้น
อ่า จริงๆก็อย่างที่ผมเคยบอกการแต่งรถเนี่ยหลายๆคนก็อยากที่จะแต่งแล้วก็อยากให้มันไม่ซ้ำใคร
ถูกต้องครับถูกต้อง
เป็นสไตล์ของเราใช่ไหมครับอย่างตัวฝากระโปรงอันนี้เป็นงานอะไรครับพี่ไฟเบอร์ทั้งชิ้นเลยปะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ไฟเบอร์ครับ ทั้งชิ้นครับ
ก็คือเราไม่ได้ครอบอ๋อ
เปลี่ยนใหม่เลย รอขึ้นมาใหม่เลย
อันนี้คือเรายกฝากระโปรงเดิมออก
ใช่
แล้วก็ใส่ฝากระโปรงนี้เหมือนฝาคาร์บอนแต่งพวกรถแต่งอ๋อ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้นี่คือเป็นทั้งชิ้นเลย
ทั้งชิ้นครับ
อย่างนี้น้ำหนักก็เบากว่าฝากระโปรงเดิม
เบาครับแต่แข็งแรงเป็นงานไฟเบอร์แข็งแรงอยู่
อ่า อันนี้เป็นงานไฟเบอร์เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะให้ดูจุดยึดด้านในได้
ข้างในใช่ไหมอ่าได้เลยพี่ หุยฝาเบามาก
นี่ครับ เบาครับเบาครับ
อย่างนี้พวกโช้คพวกอะไรก็ยังใช้ได้ปกติ
ของเดิมหมดครับ
นะครับ
แต่มีการ custom ตรงนี้ใหม่
ตรงนี้
อ่า
ครับ
ครับแล้วก็มา custom ตรงนี้ใหม่ขยับจาก
อ๋อ
จุดเดิมตรงนี้ใช่ไหมฮะ
โหจุดเดิมคืออยู่นู่นเลยเหรอพี่
ใช่จุดเดิมอยู่นี่เราก็ขยายออกมาจับนี่
โอ้โห
เพราะว่านี่ตรงนี้เราก็เป็นงานที่โปรโมชั่นลูกค้า
อันนี้เป็นงานคาร์บอนด้วย
อ่าเป็นงานคาร์บอนครับชุดจับยึด
อื
งานขยายตัวนี้เราสิบคันแรกโปรโมชั่นลูกค้า
ม คือถ้าใครเข้ามาทำกับพี่สิบคันแรกจะแถมตัวชุดคาร์บอนปิดนี่เหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้โหโคตรเทพนี่แล้วก็ให้ดูตัวจุดยึดต่างๆนี่คือแบบพอเปิดมาเหมือนรถเดิมเลยนะ
โปรโมชั่นให้ ฮะทำแบบรถเดินเลย
เหมือนรถโรงงานเลย
ใช่ใช่ทำ
ก็คือยึดน็อตเข้าตำแหน่งเดิม
ใช่แต่ว่านี่เป็นงานขยายไงของเดิมอยู่ประมาณนี้ถูกไหมฮะแต่นี่เราขยายออกมาเพื่อให้ได้สเกลแบบอเมริกาเขาเนาะ
นะครับ อ่า โอ้โห
ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ป้ายแดง
อ๋อคันนี้
ยังไม่เคยวิ่ง
พื้นฐานมาจาก เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max
ใช่
ผมถึงว่าผมก้มไปดูด้านล่างก็คือโช้คเป็นโช้คฟ็อกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ทั้งหน้าทั้งหลังก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงป้ายแดงก็มาหาพี่เลย
ไม่ทำครับ ใช่ใช่
โอ้โห
ใช่
อลังการนี่นะครับให้ดูความเนียนข้างๆนะคือแบบคันนี้คือเป็นรถเดิมหมดเลยแล้วก็เอามาทำเนี่ย
อ่าใช่ อ่า
ชุดแต่ง
ก็
โอ้โห
ก็ถ้าสิบคันแรกถ้ามายังทันก็ได้จะได้คาร์บอนแท้
ครับ อ่าแบบนี้เลย
งานหุ้มคาร์บอน สวยๆเลย
ครับ
ครับซึ่งไม่มีใครกล้าให้นะครับ
นี่เดี๋ยวให้รอชมเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าราคาทั้งคันแบบนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันอย่างฝากระโปรงอันนี้คือเป็นข้างในอันนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยใช่ไหมพี่
มาที่นี่มี ใช่ใช่ ใช่ เป็นไฟเบอร์ทั้งอันครับ
เอ้ยเป็นไฟเบอร์หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหทำงานมีสันอะไรอย่างนี้เสริมความแข็งแรงให้เรียบร้อย
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนฝาแท้เลยครับ
นะครับ ใช่ดูไม่ออกทีแรกผมนึกว่าฝาเหล็ก
ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นเป็นไฟเบอร์ครับ
<laughs> เนาะโอ้โหเป็นงานไฟเบอร์
เป็นงานก๊อปออกมา
โหแน่นอนมาก
อ่าแล้วเบาครับไม่หนัก
เนาะ
เราไม่ต้องกลัวบินครับ
อุ้ยแล้วแข็งแรงนะคือเคาะแล้วแบบ
แข็งแรงครับแข็งแรง
ลองปิดดูนะครับ
เนี่ยครับกึบ นี่ครับ
ทีเดียว
กึบกึบเลย
แน่นๆนะครับโอ้โห
แน่นครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมันมีช่องเดี๋ยวจะเอาให้ดู
อ่าเดี๋ยวพี่เขาไปเอาช่องมาให้ดูนะครับ
นี่ฮะเดี๋ยว
นี่นะครับ นี่ตัวช่องก็จะเป็นแบบนี้
อ่าฮะประมาณนี้ครับ
นะครับ
นี่นะ
อ่าแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถไป
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ก็จะเป็นประมาณดำด้านครับ อ่านะ
อ๋อก็จะเป็นดำด้านเหมือนตัวสกิปด้านบน
อ่าใช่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 
นะครับตรงนี้เป็นชุดแต่งของมันปะ
ครับใช่แต่ผมทำไว้เป็นแยกนะครับไม่ได้ติดกันนะครับตัวนี้สามารถแยกได้นะ
อ๋อ ก็ก็ถอดออกได้
ได้ครับ
ครับ
รถผมเนี่ยความพิเศษก็คือคุณจะเปลี่ยนหน้าได้สามหน้า
เปลี่ยนได้สามหน้าตัวกระจังหน้านี่ใช่ไหมครับครับ
ใช่ คุณจะเปลี่ยนปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าแล้วก็ปีสองพันยี่สิบคือตัวนี้
อ๋อ อันนี้คือสองพันยี่สิบครับ
ใช่คือเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ยึดน็อตได้ตำแหน่งเดิม
ใช่ถอดถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ๆใส่ได้เลย
ครับ อ๋อก็คือเอาง่ายเหมือนแบบเหมือนรถปัจจุบันที่เราเห็นว่าเขาไปแปลงหน้ากัน
ใช่ใช่
เพราะว่าตำแหน่งยึดต่างๆเนี่ยคือพี่ทำไว้แบบมันเป็นตำแหน่งเดียวกับศูนย์โรงงานอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ไฟพวกนี้ก็เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
สามารถที่จะถอดเปลี่ยนรุ่นได้
เปลี่ยนได้เลยครับ
เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับตัวนี้นี่คือเป็นสเกลแท้เหมือนกันปะครับ
อ่า ข้าง ครับ อ่าเป็น ตัวนี้เท่าแท้เลยครับจะใส่ได้เฉพาะค่ายเรานะครับตัวนี้ถ้าค่ายอื่นมาเอาใส่ไม่ได้เพราะว่าค่ายอื่นของเขาจะจะจะไม่เท่าของเราเขาจะเล็กกว่า
อืม อ๋อ ครับ อันนี้เราก็จะมีให้ให้กับลูกค้าไป
แถมเลยครับ
นะครับนี่แล้วก็ดูตรงด้านข้างตรงรอยต่อต่างๆคือเนียนกิ๊บเลยนะ
ครับโป่งตัวนี้ก็จะขยายออกมาจากของเดิมอันนี้เราไม่ได้แกะของเก่าออกนะครับ
ก็คือตัวกระบะยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมครับ
ครับนี่แล้วก็คือประเด็นเลยเราเห็นจากสันด้านข้างเนี่ยสันใหญ่มาก
ใช่ฮะตัวนี้มันเท่าสเกลของแท้ครับ
ครับแล้วอย่างนี้วิธีการยึดเรายึดจากด้านในถูกไหมพี่
อ่ายึดนี่ครับยึดจากข้างในแล้วก็ยึด
ใช่ไหมอ่ามีรอยน็อตอยู่ด้านในครับ
นะครับมียึดน็อต
อ๋อ
นี่แล้วนี่แล้วก็ข้างล่างนี่ข้างล่างพวกนี้ยึดหมดนะครับข้างล่าง
เออ
เนี่ยฝังหมด
นี่หูแล้วเก็บเก็บงานแน่นอนมาก
แข็งแรงครับแข็งแรงครับ แข็งแรง
นี่เคาะเสียงเหมือนรถรถเดิมเลยอะ
อ่าอ่ามันแข็งแรงอะเนี่ย
<laughs> นะครับ นี่
อ่าไม่ต้องกลัวแบบยุบกดแล้วยุบเนี่ยไม่ยุบนะตัวนี้คือสเกลแท้
ฮะ
นะเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นของแท้
ครับ
จะต้องมีอย่างนี้ครับ
อ๋อมีเป็นเหมือนคีบ
อ่ามีคีบมีอะไรเงี้ยครับสเกลแท้เอฟ
อ่า ครับ
หนึ่งห้าศูนย์ นะครับไฟท้ายนี่เราจะใช้เป็นของวีแลนเนาะ
เป็นวีแลนเหมือนกับข้างหน้าใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับใช้ของวีแลนครับตัวนี้
อ่า ครับ
ฝาท้ายตัวนี้ก็คือสเกลแท้นะครับ
ครับ
ฝาท้ายก็เป็นงานแท้มือเปิดแท้อเมริกานะครับ
อันนี้มือเปิดแท้เอามาใส่เลย
ครับใช่ถูกต้องครับ
โอ้โหนะครับ
นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ครับ เห็นนะฮะ
โหนี่
อ่าโช้คลูกค้าไม่มีมานะ
ฮะ
เราแถมให้ทุกคัน
อ๋อตัวโช้คตัวนี้
ครับโช้คที่ไว้ปิดเปิดฝาท้ายเนี่ยเราเราแถมให้เลย
ครับ พี่ไอ้ตรงปีกตรงเนี้ยอันนี้คือตัวส่วนที่มันขยายออกมาถูกไหม
ถูกต้องครับ
ทีแรกของเดิมมันอยู่ประมาณแค่ไหนแค่นี้ปะ
ก็ประมาณนี้ครับ
ชิดๆนี่เลยนะ
ครับที่ที่นะครับออกมาประมาณเนี้ยแล้วต่อมาอีกประมาณข้างหกเซน
อ๋อ โหนี่คือต่อออกมา
ถูกต้องครับเห็นไหมเนี่ยครับดูสเกลงานครับเนี่ย
อ่า
เห็นไหมความเรียบร้อยเนี่ย
เนียนกิ๊บเลย
เห็นไหมฮะร่องเรื่อง
อ๋อคืออันเนี้ยก็สามารถที่จะถอด service ได้ปกติจากน็อต
ได้ครับได้ปกติ
ตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับถอดน็อตสองตัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ถอดออกเหมือนเหมือนรถปกติ
ใช่ใช่
อ่ายัง service ได้ปกติ
อ่าพอเราถอดถอดน็อตสองตัวบนล่างถอดตัวนี้กับตัวนี้ปั๊บเนี่ยเราดึงไฟออกมาได้เลย
ครับ อ่าโอ้
อ่ามันมันก็เป็นเหมือนอเมริกาแท้ครับ
เนียนมากนี่
แต่กันชนเขายังใส่ของเดิมอยู่เนาะ
ครับ
กันชนตัวนี้ยังใช้ไม่ได้
ครับ
คือเจ้าของรถบอกว่าให้ใส่ไปให้ก่อน
อ่า
เขายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็ว่า
ครับ เพราะอันนี้คือป้ายแดงมาหาพี่เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
นี่กันชนเนี่ยเห็นปะจะทำให้เราเห็นเลยว่ากันชนเดิมเนี่ยปกติมันจะสุดแค่ตัวถัง
ใช่ใช่ใช่
แต่เนี่ยตอนนี้ของพี่เขาขยายออกมาขนาดนี้เลยนะ
ครับใส่ไม่ได้ครับใส่ไม่ได้
นะเดี๋ยวไปทำกันชนเหล็กเท่ๆใส่นะโอ้โหหล่อเลย
ครับครับครับต้องไปต้องไปโมอีกทีหนึ่ง
นะครับนี่ดูหูความใหญ่ปกติของเดิมก็น่าจะอยู่สักแค่นี้
ครับใช่ครับ
นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับของเดิมประมาณนี้
ครับ
เนี่ยครับของเดิมเดี๋ยวจะแค่นี้ครับรถเดิม
อืม
เนี่ยมันขยายออกข้างแล้วเนี่ย
ก็เท่ากับไอ้ตัวตัวเนี้ยคือเราเอาตัวแท้มาวัด
ของแท้ครับ
อลังการมาก
อ่าตัวนี้ตัวแท้ก็จะสวยอยู่
หล่อจัด
นะ
นี่แล้วอย่างคันนี้พี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาที่ทำนะครับ wide body รวมอุปกรณ์พร้อมติดตั้งทำสีเสร็จอยู่ที่สองแสนห้า
ครับ ครับ สองแสนห้าก็คือมีกันชนหน้าไฟหน้า
ครับ ครับไฟท้าย
อ่ากระจังหน้าไฟท้าย
ครับกระจก
ตัวกระจกด้วย
อ่ากระจกเราแถมแต่คันนี้ยังไม่ได้ใส่
อ่า อ๋อเดี๋ยวมีกระจกอีก
คือเรายังไม่เรียบร้อยใช่
ครับ
กระจก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตรงรุ่น
อ่าแล้วก็จะมีนี่ฝาท้ายที่ทำให้แบบนี้
ครับใช่ให้หมด ครับ
นะครับนี่มีด้านข้างจริงๆด้านข้างมีอีกนะ
อ่า
ด้านข้างยังมีในส่วนของนี่ฝาถัง
แล้วก็มีฝาถังน้ำมัน
นะครับ
ฝาถังน้ำมันก็เป็นตัวแท้
คือแท้เขาจะเป็นทรงนี้เลย
อ่าใช่ครับงานแท้ต้องเป็นทรงนี้ครับอเมริกา
อืม ครับ นี่ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันเดี๋ยวอันนี้เราก็จะเชื่อมต่อกับระบบตัวถังน้ำมันให้
อ่า ปิดเปิดไฟฟ้าได้ครับ
ปิดเปิดไฟฟ้าได้ด้วย
ครับเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าตอนนี้งานเรายังไม่เรียบร้อยเนาะ
โอ้โห ครับ
เออเรามารีวิวก่อน
ใช่เรารีบจัด
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> เห็นความอลังการของเขาแล้วแบบว่า
ใหญ่ครับใหญ่
อลังมาก
ก็ ถ้าเราทำรถเนี่ยเราทำด้วยความสุขเนาะเราก็มีความสุขแต่ถ้าเราทำรถแบบไม่ได้ใส่ใจอะเนาะ
อ่า
มันก็ได้แค่รถอะไม่มันไม่ได้ความสุขเต็มเต็ม
ใช่ คืออันนี้ผมติดตามพี่เขามาตลอดเริ่มขึ้นงานตั้งแต่มีคันที่เป็นงานเหล็กด้วย
ใช่ใช่มีครับมีครับ
นะครับเหมือนเป็นต้นแบบ
ใช่ครับ
แล้วก็มาสู่คันนี้นะครับทำแบบว่าใส่ใจรายละเอียดมาก
ใช่ คันนี้พิเศษก็คือแม็กยี่สิบสองลบสี่สี่ยางสามห้า
ๆอ่าเลี้ยวไม่ติดไม่ต้องยกด้วยเลี้ยวไม่ติดด้วย
คุณไม่ต้องยก อ่าไม่ต้องยกแล้วไม่ติดขับปกติเลยเนี่ยเห็นนะ
ฮะ
ไม่ต้องยกเลยครับเนี่ยไม่มีติด
ครับ
ขับเนียนๆเลย
โอ้
อ่าไม่ต้องยกเลยคือคือยี่สิบสองยางสามห้านะครับยี่สิบสองสามห้า
ครับ
ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบสองเนี่ย
ครับ
คุณไม่ต้องยกเลย
อืมนี่แสดงว่ามันเป็นที่ตัวชุด part ถูกไหมพี่ที่เราออกแบบมาเพื่อให้มันพ้นเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่แต่ถ้าจะใส่ยางใหญ่กว่านี้ก็อาจจะต้องยก
นะครับ ครับ
แต่รับรองเรื่องติดไม่ค่อยมีปัญหาครับ
อ่า
ถ้าใครชอบขับรถที่สวยนิ่มนวลนะ
ครับ
ไม่แนะนำให้ยก
อ่า
แนะนำให้ขับเท่านี้
ก็คือเราจะได้ feeling เดิมจากโรงงานเลยเพราะว่าเนี้ยโช้คก็เป็นโช้ค
ใช่
Fox อยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว
ใช่
Wildtrak หรืออะไรอย่างเงี้ยคือช่วงช่วงล่างเขาก็ดีอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้คือเราจะได้ feeling เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ
ก็จะได้งานที่ขับสบายนิ่มนวล
ครับ
เวลาสร้างออกมาเนี่ยสรีระก็คือ smooth
อ่า
ก็คือสมส่วน
ใช่
ไม่ไม่ไม่หน้าแหงนไม่อะไรเงี้ย
อ่าหน้าไม่แหงนตูดไม่เชิดคืออยู่ในทรงที่แบบว่าสมส่วนพอดี
ก็ อ่าใช่ครับ ใช่ใช่เหมือนกับรถป้ายแดงเลย
นะครับ นี่ไปจอดข้างๆตัวแท้เนี่ยตัวแท้อาจจะมีตกใจเป็นได้
ออกมา ใช่ใช่เพราะมันแปลก
นะครับก็ เซตนี้อย่างที่บอกไป สองแสนห้า
ๆใช่ครับสองแสนห้า
หมื่นมีครบทุกอย่างจะมีคาร์บอนสำหรับสิบคันแรก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับโอ้ยสุดยอดสำหรับใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวติดต่อที่พี่เขามาได้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ใช่ ได้ครับ เบอร์โทรด้านหลังครับ
ครับนี่เลยนะครับเบอร์โทรพี่เขานะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง นะครับนี่สามารถติดต่อได้เลยแล้วก็
ครับ ครับผม
Facebook ส่วนตัวพี่ชื่ออะไรพี่
อ่าเดชชาติร่มรื่นครับ
นะครับหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือติดต่อที่ Facebook พี่ได้
ใช่
นะครับเดชชาติล่มเลื่น
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีอีกหนึ่งคันที่เป็นแบบคันไฮไลท์ของพี่เขาด้วย
ได้ได้ได้
นะครับนั่นก็คือเป็นคันสไลด์คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะให้ชมกันนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเราสองคนลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ได้ได้ครับได้ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ